การสวดมนต์นะคะ รักษาหลายโรคอันนี้ต้องบอกว่าเป็นประสบการณ์ตรงเนาะที่ครูเห็นนะคะ ก็คืออันนี้จะเริ่มจาก พี่เรียกว่ายังไงดีอะ พี่สะใภ้ของแม่ครูแล้วกันเนาะก็เป็นแฟนของพี่ชายของพ่อครูเนาะเขาเรียกอะนะเขาก็เคยป่วยเป็นโรคหัวใจนะคะ เป็นโรคหัวใจนะคะ แล้วเขาก็ไปรักษาหมอหมอก็เป็นหมอดังระดับประเทศเลยนะคะ ที่รักษาคนระดับประเทศเลยเพราะว่าเขาค่อนข้างมีฐานะเนาะ แต่หมอบอกเขาว่าให้เตรียมใจได้แล้วนะคะ เพราะว่าเขาอะไม่มีทางรอดแล้วนะคะ พอเขารู้ว่าเขาไม่มีทางรอดอะค่ะเขาก็ กลับมานะคะ ปฏิบัติธรรมเนาะแล้วจะมีลัทธิหนึ่งที่ไม่กินเนื้อสัตว์แล้วก็สวดมนต์ใช่ไหมคะสวดมนต์ของลัทธินะนะคะ ก็ทำให้เขาอะตอนเนี้ย ที่หมอบอกว่าเขาจะไม่รอดใช่ไหมคะที่เขาจะไม่รอดนะคะเขาก็อยู่มาตอนแรกหมอบอกว่าทำใจเถอะนะถ้าเกิน3ปีได้นี่คือเก่งแล้วนะก็ไม่ต้องรักษาอะไรแล้วเพราะมันสุดจะเยียวยาแล้วนะคะแต่เขาก็ไม่ยอมละความพยายามนะคะ ที่อยากจะมีชีวิตต่อเนาะเขาก็เข้าลัทธิที่ไม่กินเนื้อสัตว์นี่แหละนะคะ แล้วก็สวดมนต์นะคะทำให้เขานะคะ ก็กลับมาสุขภาพแข็งแรงนะคะ ตอนนี้คือเขาอยู่จนหลานสาวเขาตอนแรกตัวเล็กๆนะจนโตเป็นสาวแล้วนะคะโตเป็นสาวแล้วก็ยังไม่ตายนะคะ แต่ไม่อีกหนึ่งอย่างที่เขาทำนะคะ ที่เขาบอกเอ๋คือ เขาบอกว่าในเมื่อเขาจะต้องตายอยู่แล้ว กินยาอะไรอะที่เป็นดีอะที่เขา search มาว่ามันดีมันดีมันดี บ้านเขาอยู่ตรงทางรถไฟของเมืองกาญจนบุรีจะมีทางรถไฟเนาะ บ้านเขาอยู่ตรงเส้นทางรถไฟนะคะเขาบอกว่าต้นหญ้าต้นใดอะที่อยู่ตรงทางรถไฟนะคะ ที่เขาเห็นแปลกๆนะเขาเก็บมากินหมดเลยนะคะเขาบอกว่ายังไงเขาก็ต้องตายแล้วเขาเลยไม่รู้ว่าเขาหายมาจากต้นหญ้าต้นไหนหรือต้นไม้ต้นไหนนะคะ เพราะเขามีสมุนไพรเยอะเป็นดงเลยเขาปลูกไว้นะคะ แล้วเขาก็กินต้นไม้ทุกต้นที่อยู่ตรงนั้นแหละค่ะนะคะ เป็นยานะคะ ก็เลยบอกว่าไม่รู้รอดตายเพราะสวดมนต์นะคะ หรือต้นไม้ต้นไหนมีเขาบอกว่าเขาบอกใครไม่ได้จริงๆนะคะ ว่าเขากินอะไรแล้วหายนะคะ แต่เขาคิดว่าเขาก็สวดมนต์เป็นประจำเนาะทำให้เขาอ่ะเหมือนสุขภาพที่ดีขึ้น ตอนนี้คือเขาแข็งแรงมากนะคะ คือที่หมอบอกว่าจะตายเนี่ยคือหลานสาวเขาโตเป็นสาวแล้วนะคะ แล้วแข็งแรงขนาดไหนคะ ตอนนี้เขามี เรียกว่าเขาวัย70ของเขาเขายังมีแฟนที่เด็กกว่าคือวัย60อะไรของเขานะนะคะ ก็ทำให้เขามีชีวิตที่ยังอยู่แล้วก็ยังมี พลังที่ดีๆนะ เอาง่ายๆนะคะ เรียกว่าถ้าเรานะคะหา สวดมนต์จริงๆมันคือทำให้เราสบายใจนะคะพอเราสบายใจนะคะทุกอย่างในร่างกายเรามันจะดีขึ้นนะคะ อันนี้ก็ลองดูถ้าใครเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรก็ลองสวดมนต์ดูนะคะ